สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้ผมด้วยนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับในคลิปวันนี้ก็มากับ X360 นะครับซึ่งประกอบ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นของลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับ ก็ ประกอบไป บ้างบางส่วนแล้วนะครับ อันนี้ก็ชุดไฟก็ยกพีซนะครับเป็นของ JX Servo นะครับ นี่ครับกันหาเป็น KT 565 สีแดงเข้าชุดกันดีเลยนะครับ แล้วก็ speed เป็น Hobby Wing 60 แอมป์นะครับ แล้วก็ใช้กล่อง K-bar อันนี้ผมสั่ง K-bar มาอีกตัวหนึ่งเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของลูกค้าทารอตแต่ผมเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็แบตเป็น 1,500 2 ก้อนนะครับ นี่ครับ 1,500 1,500 มิลลิแอมป์ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือใช้วิทยุเป็น FlySky i6X นะครับอันนี้ในการต่อกับ Receive เนี่ยผมก็จะต่อเป็นระบบ S-Bus นะครับ แล้วก็วันนี้ สำคัญเลยนะครับผมจะมาแนะนำฮอ ที่ราคาถูกกว่า X360 นะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่หน้าผมแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาทำความรู้จักกับ ตัว 465 นะครับ Devil 465 ฮอลำนี้จะเป็นฮอที่ถ้าใครที่เล่นฮอทารอตอยู่นะครับ ก็ ไม่มีอะไรทักเข้ามาหาผมได้เลยนะครับเพราะว่าอะไหล่มันใช้ด้วยกันได้เดี๋ยวเรามาดูตัวลำกันข้างในเลยนะครับฮอลำนี้จะเป็นฮอที่มีขนาดความยาวเบสเป็น 465 นะครับลำนี้ ลักษณะของ canopy จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นสีเหลือง เหลืองหรือเขียวประมาณนี้นะเหลืองดำเขียวดำนะครับ แล้วก็ ลำตัวนะครับเดี๋ยวมาดูลำตัวกัน ลำตัวจะคล้ายๆกับของ กลาสนะครับ หรือเป็นคล้ายๆของอันไลน์ 450L อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ หายากแล้วนะแทบจะไม่มีแล้วล่ะไม่รู้เพิ่งเลิกผลิตไปหรือยังก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะฮะ น่าเล่นเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเอาไป 3D เนี่ยคือ ผมว่า X360 น่าจะโอเคกว่า ลำเนี้ย เนี่ยครับอันนี้คือตัว body ของมันนะครับ อันนี้จะเป็นไซส์465นะครับ ตัว body มันก็คล้ายๆกับ ของ Allied นะครับ ของ Allied 450L หรือว่าตัว ไม่ถึงขนาด470นะครับอันนี้จะเป็นระบบเพลา นะครับจะใช้เป็นระบบเพลา อันนี้ถ้า ในตัวของแบตเตอรี่เนี่ย ผมว่าน่าจะใช้3เซลล์ได้นะหรือไม่ก็อาจจะใช้6เซลล์ได้ อยู่ที่มอเตอร์นะครับ ผมว่ามันใช้ได้ทั้ง2แบบอะนะครับ ไม่3เซลล์ก็6เซลล์ได้เพราะว่า blade มันมีความยาว465นะครับแต่ถ้าผมแนะนำนะครับให้ใช้เป็น blade เป็น อันนี้มัน325เนาะอันนี้มัน3อันนี้มัน365 325กับ365เดี๋ยวผมจะมาเทียบกับ325ให้ดูนะครับว่าอันไหนยาวกว่ากันแป๊บนึงนะครับ เพื่อนๆดูนะครับอันนี้จะเป็น blade อันนี้เป็นฮอ JR Forza นะครับ อันนี้จะเป็น blade ความยาว325นี่นะอันนี้คือ325เดี๋ยวมาดู465นะครับ โอ้ยาวกว่าเยอะเลยนะครับ ดูสิครับ ดูนะครับยาวกว่าพอสมควรเลยนะฮะอันนี้ผมวัดจากตัวตรงโคนน็อตนะ เนี่ยยาวกว่าเห็นเลยครับ ยาวกว่าเห็นเลย นะครับ ยาวกว่าประมาณเนี้ยนะครับประมาณเนี้ยครับ เพราะฉะนั้นยาวกว่า แต่นี่เดี๋ยวผมจะมาเทียบกับตัว360นะครับว่า อันไหนจะยาวกว่ากัน อันนี้คือเบส360นะครับอันนี้คือเบส465นะครับ เฮ้ยทำไมมันเท่ากันน่ะ เฮ้ยมันเท่ากันเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยว ดูใหม่สิ นี่นะ โอ้ จริงๆด้วยครับ ไม่ได้ต่างกันเลยอ่ะคือ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเบสเลยดีกว่า จะได้เห็นกันชัดๆไปเลย ยังไงก็ต้องแกะอยู่ดีนะครับ อันนี้คือเบส360นะครับนี่คืออันนี้คือ360เดี๋ยวมาดูความยาวของ465นะครับ
พาไปทางไหนแม่
อันนี้นะครับ ความยาวของเบส 360 กับ 465 นะครับ เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ แล้วทำไมมันถึงเป็นไซส์ 465 อันนึงเป็นไซส์ 360 ล่ะ เนี่ยทั้งที่ขนาดมันเป๊ะกันเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้คือ นี่นะ อันนี้ผมก็เพิ่งมาแกะกล่องดูนะครับ เพราะฉะนั้นเบสอันนี้คือเป็นเบสความยาว 360 นั่นแหละ ใช่ละ นะครับ คือเบสความยาว 360 นั่นแหละ สลับกันซะงั้น เดี๋ยวแต่ว่าเบสของ 360 เนี่ย มันดูค่อนข้างจะงานมันจะดูโอเคกว่านะครับ ถ้าเป็น 465 เนี่ย มันก็จะดูเหมือนคล้ายๆกับเบสแบบเบสจีน หรือว่าเบสพวกทารอตราคา 350 บาท อันนี้มันจะแพงกว่า นะครับเบสผ่านไปนะครับ แล้วก็ มาดูในส่วนของชุดหางนะครับ ชุดหางก็นี่ครับ เป็นระบบเพลามันก็คือทารอตดีๆนี่เองนะครับ เนี่ยครับ ถ้าใครที่เล่นทารอตอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงเลย อะไหล่ใช้ได้กันได้หมดทุกชิ้นเลยนะครับ ใบหางนะครับ ใช้กันได้หมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นทารอตอยู่อ่ะ อยากจะสั่งอะไหล่พวกเนี้ยก็คือสั่งกับผมได้เลยนะครับ ก็สั่งมาที่ผมได้เลย หรือว่าจะเป็นชุด head เนี่ย ชุด head ก็เป็น DFC นะครับ เนี่ยครับ ชุด head เป็น DFC เป็นของ ALZ นะครับ ชุด head เป็น DFC ของ ALZ แล้วก็บูมก็ใช้ด้วยกันได้ แต่บูมก็จะมีขนาดความยาวกว่า เพราะฉะนั้นฮอลำนี้ 3D ได้ไหม มันก็ ผมไม่แนะนำสักเท่าไหร่ ผมแนะนำให้เอาไปบินเดินทางฮอบฝึก basic พื้นฐานจะดีกว่านะครับ เพราะว่าผมเกรงว่าถ้าเล่นหนักๆ ดอกจอกมันอาจจะรูดได้นะครับ แล้วก็นี่ครับตัว Swash Plate นะครับ เหมือนทารอตเลยทุกอย่างนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทารอตไม่ได้ผลิตแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้อะไหล่ร่วมกับตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ main gear แล้วก็มี auto นะครับก็คือเหมือนทารอตดีๆนี่เองเลยนะครับเนี่ย นะครับ เอาใบหางก็ให้มาอีกชุดหนึ่งด้วยนี่สีมีสีเหลืองนะครับ แล้วก็ ในชุดหางเมื่อกี้มันเป็นสีขาววันนี้ก็จะเป็นชุด pinion หมดแล้วนะครับ มันก็คือทารอตดีๆนี่เองนะครับลำนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผม จะอันนี้คือผมซื้อมาเล่นเอง ลำนี้ผมซื้อมาเล่นเองนะครับ ผมจะรอ ชุดไฟ ก็คือเดี๋ยวว่าจะว่าประกอบบิน อันนี้ผมบอกเลยว่าเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่งบน้อย อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกราคาตอนนี้นะ ตอนนี้ก็คือราคาอยู่ที่ 3,200 บาทเองนะครับลำเปล่า นะครับ 3,200 บาท ถ้าเทียบกับ X360 เนี่ย ถ้าเป็นตัว X360 มันจะอยู่ที่ราคาตอนนี้ก็ 3,700 นะครับ อันนี้เป็นไซส์ 465 นะครับ โอเค ยังไงก็ ยังไงก็ฝาก กันไว้ด้วยนะครับ กับฮอไซส์465 นะครับ ก็ เดี๋ยวก็ประกอบลำนี้กันต่อไปนะครับ คือผมก็เพิ่งจะเปิดเห็นนะครับว่าฮอตัวเนี้ยมันใช้อะไหล่ร่วมกับฮอทารอตของเราได้เลยนะฮะ แต่คือแค่เพียงหัวกะโหลกของมันเนี่ยมันจะคล้ายๆกับของคล้ายๆกับของ Allied เนี่ยเหมือนกันเปี้ยเลยนะฮะ แต่ว่าตรงเนี้ยคือปกติแล้วมันจะมีเขียนว่า Allied อันนี้จะสกรีนว่าเป็น ALZRC นะครับ สวยดีนะฮะ งานก็มันก็คือ Allied ดีๆนี่เองนะฮะ ก็บล็อกแบริ่งก็เป็นอลูงานสวยเลยแหละ ขาสกีก็เนี่ย ขาสกีก็เป็นขาสกีแบบทารอตดีๆนี่เองนะฮะ ดูดิครับ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเลย ถ้าบิน hop เดินทางบินอะไรก็ดูสวยงามดีนะครับ โอเค เดี๋ยวประกอบ X360 ต่อ สำหรับในวันนี้นะครับก็ ลำนี้ก็คือพรุ่งนี้อาจจะไม่เสร็จ อาจจะน่าจะต้องเป็นมาเป็นวันต่อไปแล้วล่ะครับ เพราะว่านี่ผมนี่ก็ปาเข้าไปตั้ง3 ทุ่มกว่า ผมก็เพิ่งขึ้นลำ น่าจะประมาณวันเสาร์ครับ น่าจะประมาณวันเสาร์ได้เห็นคลิป นะครับ ชุดไฟก็ยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะเนี่ย ชุดไฟก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ นะครับ ก็ไงก็คอยติดตามรับชมนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งทางด้านล่างคลิปให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คอยติดตามรับชม กับลำนี้ทารอต465 นะครับ ทารอตเอ้ไม่ใช่ทารอต AR Devil 465 นะครับ โทษที นะครับ canopy จะเป็นแบบนี้ ก็สวยดีนะ ครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ